ปลาตะเพียนใหญ่บาดนี่ปิ้งแล้วพี่น้องมาเลย ปิ้งแล้วปิ้งแล้วบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้ายำยังแจ๊บๆอยู่เลย
กินปลา
ฮะ
เอาวะปิ้งบอกว่า
โอ้ปีปอคอตัวนั้นใส่ล่ะ
นั่นเนี่ย
โอ้ เอาเครื่องก็ดับละบาดนี่ ย้ายเครื่องไหมบ่
สายพันธุ์ตกสายพันธุ์ตก
โอ้สายพันตกปื๊ดปลาคอไหม
เห็ดเห็ดน้ำเพิ่นว่าเป็นดอกสายพันธุ์ตก
อืมให้เพิ่นเอาขึ้นรถพวกเรา
เห็นแต่เห็นแต่เป็นเจ้าอย่างเดียวคืองมปลาละ
อืมทางงุ่มปลา
จากงมปลา
ปลาต่อปิ้งปลาคอพี่น้อง พูดอ่ะ อืมก็หวานเนาะไปไหมเนาะ
ปลาไม่หวานด้วย
เมื่อหวานเด้อ อืมของผู้เฒ่าได้อน่ะ <laughs> เด็กหน่อยกินบ่ได้ว่าซั่นแล้วป่ะ
ก็ขยะก็กินเลยก็ว่าอยากก็ได้
บ่เขาบ่กินเขาบ่กิน <laughs> กินรสเจ้า อืมคักคักคักหวานดี อืมพอปิ้งให้ผู้เฒ่ากินข้าวผู้เฒ่าบ่กินซ้ำ
นั่น
เซตเอาสูงเลยบัดนี้
มันมีน้ำตัวมันเลยกินน้ำบ่ได้
เต้โอ้น้ำมันกระสายเส้น
ไม่น้ำก็ได้เห็น
เอาพี่น้องเดี๋ยวดับเครื่องซะก่อนทั้งคุณสายพานตกว่าซั่น คุณ ตั้งในปิ้งปลา ตะเพียน โอ้คืองามแต่ตั้งในเหลืองหุยเลยพี่น้อง อืมเอาปิ้งไว้ซะก่อน ให้มัน หอมๆ อีกโดนเติบได้เพื่อสิบกนี่เนาะเอาเนาะ อืมบุญอ่ะมันตื่นอ่ะ ปลาเปิ้นบ่อนจุ๊บจิ้มจุ๊บจิ้มอยู่พี่น้องพุ่นพุ่น พุ่น น้ำเริ่มลั่นลงไปแล้ว ปลาเริ่ม หาหม่องสิไปแล้วบัดนี้ บรรยากาศ นะครับทุ่งนาอาวสูง ลูกชายเจ้าไปเจ้าก็ว่างัน
เอาเสื้อเบื้อง
โอ้ไปเอาน้ำมัน
นั่น
โอ้น้ำมันมาใส่รถอันเครื่องเครื่องสูบน้ำ
ไอ้ ต้องสูบน้ำ
รับเครื่องเราทั้งนี้ มันประกันใหญ่สายผ่านบ่อีบอ อ่าติดแล้วพี่น้องบาดนี่ ติดแล้วติดแล้ว ปาดน้ำตกอ่ะ น้ำพุ น้ำพุ <laughs> เอาถ่ายเก็บปลาแล้วกันนะพี่น้องเด้อ สูบปลาหน้าอ่าวสูง หน้าพ่อเฒ่าอ่าวสูง นะครับ บ้านโคกทา ตำบลหนองตูมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เนี่ยสูบลงห้วยลงห้องพี่ ให้มันไหลไปทางบน บรรยากาศดีแห้งพี่น้องนะครับ ลมหนาวเย็นวีวี สูบน้องปลา ลูกชายเพิ่นก็ไปซื้อน้ำมันอยู่ทั้งพี่พ่อก็กินปิ้งปลาถา โอ้เบิดละไว้ง่วงมาบัดนี้แซ่บบ่เอา
แล้วแล้วแซ่บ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 
แจ่วก็บ่เฮ็ดเนาะจำเกลือเอาติ
นี่ผมมานั่น
โอ้ยบ่โทรบอกลูกชายเจ้ามันก็ไปซื้อน้ำมันว่างั้น
บ่
ให้มันเอาแจ่วน้ำปลามานำอีหยังสั่นอยู่ในตลับนั่น
เอาไป
เด้
เรา
โอ้เอาปิ้งปลาตัวนี้ก็สิสุกแล้วนี่ ปิ้งปลาตะเพียนตัวนี้ นั่นเริ่มอุ้ยหุยแล้วพี่น้อง อีกจักหน่อย โอ้ น้ำลั่นแล้วมันเริ่มแล่นแล้ว ผู้ใดล่ะสิมาเก็บซอยล่ะพ่อ ผู้ใดสิมาเก็บปลาซอย ผู้สาวติ <laughs> ทีมงานทางไหนล่ะสิมาเก็บปลาซอยอ่ะ กาบ้านน้ำโบกแล้วก็มาโลดเด้อ ผู้น่ะ มาเบิ่งผู้สาวกันขั้นปลาซอยว่าซั่นแล้ววะ น้องใหญ่เติบอยู่ได้บ่ว่าน้อยๆได้พี่น้อง ทีมงานมาเก็บปลา อีพอแล้วว่ามีแต่ผู้สาวว่าซั่น <laughs> ปุ่นพ่อใหญ่น่ะลงละปุ่นพ่อเฒ่าเจ้าลงละปุ่น แล้วลงเอาหยังกัน
อยากจุ้ง
ปลาหน่อยแล้วบ่ ปิ้งปลาตะเพียนตัวบักใหญ่จะได้จะกินแต่หัวมันบัดนี้พ่อใหญ่น่ะ <laughs> คือบ่กินตัวมันบ่คือกินแต่หัวมัน
หัวมันก็มีกลาง
โอนบ่มีก้างเนาะหม่องนั้นเนาะโอ้ยเนาะ แจ่วก็บ่เฮ็ดมา โอ้ย ตำบักหุ่งแจ่วสิละไกได้นี่เอาดึกดึกสองเท่า ผมกินมาแล้วแม่ ตำบักหุ่งแล้วผมอ่ะ กินกินกิน พูดน่ะเอาขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องนี่ จบเจ็บจบเจ็บอยู่เนี่ยเอาขึ้นมาอีกแล้วนี่ ปลาคอหน่อยปลาเข็ง กระปูกระมี ผู้เฒ่ากินข้าวเสียงเครื่องสูบน้ำเฮากะกำลังเตือนๆอยู่ อยู่นี่เด้ โอ้อยู่นี่ปลาคอใหญ่เว้ยตัวนี้ น้ำบ่ทันได้บกง่ายดอก กดสารอก่อน เพ่สูบลงไปเตือนๆอยู่เพ่ โอ้ไปนั่งอย่างอยู่ผู้เดียวบ่เนาะ บ่เก็บว่าปิ้งปลาแล้วแล้วได้ปิ้งปลานั่น <laughs> เอาสูงไหม มานั่งซ้อมคือแต่ละ โอ้พ่นน่ะ พ่นพ่นพ่นไล่กันอยู่พ่นพ่นพ่น ปลาโดดอ่ะ โอ้เอาเอา ปลาไล่กันสนั่นเลยเอา โอ้ยวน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  อ๋อตาตุกตาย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 คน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  คนแล้วสิลม สิลงมาเบิ่งป่าคนลมแล้ว โอ้ยไก่สิบกแล้วพี่น้อง โอ้ยลมขี้ตมแล้ว เละตุ้มเป๊ะแล้ว นี่แม่ป่าแม่มาไล่กันอยู่นี่แม่เอา นี่เห็นมั้งนี่ โอ้ป่าไล่กันครับ เปี้ยนั่งเปี้ย ไม่ยังก็
มันก็เรียก
ฮะ
ไอ้ข้ามันทีนี้
โอ้ยข่อยเห็นปลาข่อยอยากลงไปเบิ่งมันว่าหัน เกิดจะว่าไปคูปลาไป บางทีมันดึบรับดึบรับอยู่ไหม น้ำมันเบิดแล้วมันก็ไหลลงมาเนาะ
อ่ะเก็บเดียวเลย
เนาะ
อ่า
เออปลาในซุ้มนี่มันสีส้นได้บาดไอ้เบิ่งเด้อ เนี่ยปลาเข็งปลาคอหน่อยนี่สีส้นได้บาดนี่ ถ้าเก็บเท่าเดียว
เก็บเดียวเลย
ว่าต่อไป
นะครับ
ผู้เฒ่ากำลังกินปิ้งปลาอยู่หัน พอกินน้ำเพิ่นสิเจ้า
น้อยกว่าละ
ปิ้งปลาตะเพียนเรา ไปสัตว์ไปหานางเศร้ามีแห้ง กับผู้เฒ่า อุ้ยน้ำไหลตาดๆอยู่ตั้งกู อีกจะน้อยกับโบกดอก พี่น้องสิมาเก็บซอยหลายอยู่ที่ มันสิเก็บแต่ซ้ำเฮาหน่อยบ่
เดี๋ยวก็ทำอย่างนี้ละ
โอ้ มันมีคนมาซอยเลยติ
ว่า
ว่าอีกละ
ว่าดูดู
เก็บกันสองสามคนเนี่ยมันก็บ่เบิดง่ายแล้วมันก็ค่ำแล้วเนาะ ถ้าแม่บ่ออกมาติถ้าแม่
โอ้สวนทั้งคน หน้าท้องคน
เอ้าบัดอัน น้ำบกแล้วแล้วสิบ่มาติ
มาที่เราหน่อยละ
เออใครอยู่กันวางซั่น พอได้ตุ่มห้อมพอได้ม่วนซื่นได้ไหม
เดี๋ยวมั่ว
บึ้มบั่มบึ้มบั่ม ปาดปิ่งปลาตัวบักใหญ่เลยเนาะ
มามามาพี่น้องมามาเอาไว้เลย
เอากินกินกิน พอกินสัตว์ตำบักหุ่งมาแล้วก็ยัง แน่นท้องอป้ออยู่ในกินรถเจ้า
อ๋อนี่หัวปลามันมันหัวมัน
<laughs> อันนี้เอาใส่ไปให้อีพ่อนั่น ใส่ปลาคอนั่น เออ
โอ้ย
นี่
ของมักเล่าเลย
ของมากเล่าแล้วเราจะไปปิ้งอีกแล้วป่ะ บ่ทันสุกคักเนาะพ่อเนาะ
แล้ววันเราจะเอามาแดงเราขาดน้ำ
โอ้เอาก็มาบอกลูกชายเจ้าซื้อมานำคือบ่เงินน้ำข่อยเนี่ย บ่ว่าจังไหนเนาะ โทรบอกมันได้อยู่บ่เดี๋ยวมันมาจากแสงเงินไปซื้อแล้วซั่นเด้อ อันน้ำปลาหน้าเล่าน่ะ
งาน
ขวดน้อยแล้วน่ะ เดี๋ยวมันมาก่อนสิเอาเงินให้มันไปซื้อดอกกัน เริ่มข้าวตัวแล้วเนาะโอ้แม่ไข่ตัวน่ะ
ใครบ่
นั่นแม่ไข่ตัวน่ะ นี่แม่ขาวๆน่ะไข่ตัวน่ะ เอา จวดจวดจวดแซบแซบแซบ ตาน้ำบกจังลุยกันเฮา เดี๋ยวถ้าลูกไส้จะมาก่อนจังให้มันไปซื้อแนวเปียกให้พ่อใหญ่ เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนครับสวัสดีครับ